ได้นะเขาบอกว่า ขอเพลงที่คุณวารุณีร้องภาษามาลายู เอ่อเพลงที่มันที่สุดในชุด เพลงแรกในเทปคาสเซ็ตหน้า เอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเพลงอ๋อ อ๋อ Apa apung apa mustafa usidule di rumah ada tapung rati kalabe masa kule ar enap ne ใช่ไหมคะ ฮะฮะ เออเพลงแขกเนาะจริงๆแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูซิว่าจะซ้อมกับพวกพี่ๆเขาได้ไหม
โอ้
นะพี่นะ
จ้า
ไม่หมายความว่าเนี่ยพี่ของแม่เธออีกที <laughs> อ่ะหลั่งไหลกันเข้ามาโอ้โห อันนี้อะไรคะ โอ้โหมีขอเอนโดฟินด้วยเหรอ พอเห็นใส่ขาสั้นขอเอนโดฟินเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะพรุ่งนี้ใส่ชุดว่ายน้ำ บอกพรุ่งนี้ไม่มีใครมาเลยกลัว <laughs> อ่าเพลงต่อไปเพลงอะไรจ๊ะเนี่ย
One way
อ๋อ เอาละ <coughs> โอ้โหอยากหิวน้ำจังเลยเนาะ
ทางนี้ครับ
ตรงไหนคะโอ้ยนี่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 ค่ะน้ำ
ทางนี้ ทางนี้ครับพี่
ชนฮะ ทางไหนอีกล่ะ <laughs> ขออนุญาตนะคะ อือหือมันเค็มๆนะ หยาดเหงื่อเจ้าของร้าน กว่าจะเอานักร้องมาโชว์ได้ <laughs> เหนื่อย <laughs> take care นักร้องเหนื่อย เมื่อกลางวันก็แบบส่งหมอนวดเข้าไปนวดโอ้โห หมอนวดพูดไทยชัดมากเลยนะฮะ พี่พี่ปวดกระดูกไหมกระดูก อะไรวะกระดูกอ๋อกระดูกกระดูก หมอนวดพูดไทยชัดชัดน่ารักแต่แต่นวดดีมากนะคะนวดดีมากๆเลยถ้าเมื่อยนะเชิญได้เลยนะนี่โรงแรมเลิศ โอ้โห ร้องเพลงชุดแรกตั้งแต่พ่อแม่จีบกันยังไม่มีหนูเลยใช่ไหม โอ้โหแต่หนูรู้จัก แม้จะบอกว่าคุณป้าก็ หนูรู้จักพี่อ้วน <laughs> หนูรู้จักพี่อ้วนเนี่ยเพราะคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เหรอโอ้น่ารักจริงๆเลยนี่น่ารักกว่าพ่อแม่หนูอีกเนี่ยเนี่ย โอ้โห อันนี้จากโต๊ะไหนคะ นี่คือตัวอย่างของผู้ฟังที่ดีนะคะ พูดเล่นแหมขอบคุณมากค่ะแหมโอ้โหน่ารักมากๆเลยค่ะ ขอให้ร้องให้ฟังหน่อยโต๊ะสี่เพลงที่โดน เพลงคุณโดนเพลงอะไรล่ะคะ ไม่ทราบว่าต้องคันตรงไหนต้องเกาตรงไหนโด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 น แหมนี่สวยจริงๆเลยนะ ขอบคุณมากเลยค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ต้องร้องเพลงอะไรถึงจะได้อีกห้าร้อยอะคะ มันมันจะได้ครบพันหนึ่งพอดีเนาะ ใครนะคะ คุณโออ๋อคุณโอเหรอคะ คุณคุณโอนี่ผู้ชายผู้หญิงคะ จริงป่ะ อ้าอ๋ออยู่ทางโน้นโอ้โหขอบคุณมากนะคะคุณโอ <laughs> เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะคะ ฝากไว้หน่อยได้ไหม <laughs> ขอบคุณนะคะ
ได้จ้ะพี่
<laughs> จ๋าว่าไงคะ อ๋อขอเพลงคู่กับพี่ตู้เหรอคะ หวัดดีครับพี่ ทุกคน happy ไหม ส่วนตู้ดิเล็ก hap อย่างเดียวยังไม่ได้ปี้เลย อันนี้ไม่ว่าจะงานไหนพี่ตู้เขาชอบพูดถูกไหมคะเขาชอบพูดแบบนี้นะ คือเสียงเขาจะเหมือนอมหัวแม่เท้ามาพูดอ่ะ หวัดดีครับหวัดดีครับแต่แต่เขาเป็นจริงๆนะเขาไม่ได้แกล้งจริงๆจริงๆอ่ะบอกแล้วมนุษย์ไร้กระดูกนะคะเดี๋ยวนี้ไร้สมองด้วย <laughs> เราเป็นเพื่อนซีกันนะฮะ เขาบอกว่าอุ้ยเนี่ยเป็นผัวเมียกันคือดิฉันก็ยังไม่ได้ใฝ่ตามนะฮะ ก็เลือกเหมือนกัน <laughs> เขาบอกว่าขอฟังเพลงวง President แล้วเมื่อกี้ขอเพลงเฮพอล่าใครจะเป็นพอเล่นได้เหรอเฮพอล่า
ยัง
ได้ป่ะ
ยังยังครับ
ไม่ได้ใช่ไหมเป็นเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะคุณพี่ขาเมื่อกี้คุณพี่เมื่อกี้ที่ขอขึ้นมาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามเอ่อต่อร้องนะคะเพลงคู่กับพี่ตู้นะคะนะคะจะพยายามจะพยายาม